ในการสมโภชปั่นฝ้ายสายบุญจุลกฐินถิ่นล้านนาประจำปีนี้นะครับชุดรำขันดอกเมื่อพรั่งพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆมหาวิทยาลัยเนชั่นด้วยครับ
หลังจากจบชุดนี้นะครับก็จะได้เรียนเชิญประธานสงฆ์นะครับกราบกราบนิมนต์ประธานสงฆ์และก็เรียนเชิญประธานฝ่ายฆราวาสนะครับท่านยงยุทธกิติศักดิ์โสภณ ได้นำพวกเรานะครับแขกผู้มีเกียรติเก็บฝ้ายนะครับ ที่ไหนนี้ครับกว่าจะมาเป็นงานวันนี้ได้นะครับคณะทำงานไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นศิษยานุศิษย์นะครับคณะทำงานวัดสามัคคีบุญญารามแห่งนี้ก็เหน็ดเหนื่อยกันนะครับเตรียมงานกันมา
ครับ
หลายวันด้วยกันนะครับ
ครับ โดยเฉพาะนะครับโรงปั่นฝ้ายนะฮะ
ครับ
โรงปั่นฝ้ายนั้นนะครับตอนนี้ได้รับความสนใจจากทุกภาคส่วนเลยทีเดียวโดยเฉพาะน้องๆจากมหาวิทยาลัยเนชั่นก็จะมาทำการวิจัยด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
ปั่นฝ้ายสายบุญนะฮะ สำหรับแขกท่านผู้มีเกียรติสาธุชนนะครับผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ยังไม่เคยเห็นนะครับโรงปั่นฝ้ายนะฮะ
ครับ
ก็สามารถที่จะเชื้อเชิญหรือว่านะครับประชาสัมพันธ์ฝากบอกต่อกันไปด้วยนะฮะเรามีโรงฝ้ายอยู่ที่วัดสามัคคีบุญญารามนะครับโดยที่ จะทำพิธีปั่นฝ้ายเป็นประจำทุกปีในงานจุลกฐิน
ครับ
นะครับเป็นปีที่สามแล้วนะฮะ
ครับผม
เอาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็คือ
ปลูกฝ้าย
ปลูกฝ้ายนะฮะคุณชวลิตฮะ
ครับ อ๋อสำหรับใครที่อยากจะปล่อยโคมลอยนะครับก็ไปบูชาได้นะครับ ลูกละหนึ่งร้อยบาทรายได้นั้นจะนำไปสมทบสร้างพระอุโบสถนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับหมดแล้วหมดเลย ใครอยากจะปล่อยเป็นพุทธบูชานะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
คุณชวลิตครับตอนนี้คณะกรรมการบอกว่าโคมลอยใกล้จะหมดแล้วนะฮะ
ครับต้องรีบแล้วนะครับ
ต้องรีบแล้วนะฮะ สิริมังคละมงคลนะครับเป็นการ นะครับปล่อยโคมลอยเพื่อเป็นพุทธบูชา นะครับอีกส่วนหนึ่งของชาวล้านนาที่ ได้สืบทอดต่อกันมาประเพณีปล่อยโคมลอยนั้นเป็นการนะครับสะเดาะเคราะห์ไปในตัวด้วยนะฮะปล่อยเคราะห์นะฮะลูกละหนึ่งร้อยบาทหรือท่านจะให้มากกว่านั้นก็ได้ เราจะได้นำเงินทุกบาททุกตังค์ของท่านครับ
ตามจิตศรัทธา
ตามจิตศรัทธา
แต่ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยบาท
อาจารย์คะเดี๋ยวหนูจะไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้ใส่ลุงเขาได้เงินจากทางวัดจากการรำ
เชื่อมั่นเหลือเกินนะฮะว่าสถานที่แห่งนี้นะฮะอนาคตข้างหน้านั้นก็จะเป็นสถานที่
แต่ว่าใส่ลุงเขาจะถวายวัดค่ะทำบุญกุศลต่อค่ะ
นะครับเผยแผ่พระธรรมคำสอนตลอดจนถึงเสนาสนสถานนะครับแห่งนี้
ครับ
ไว้กับชนรุ่นหลังด้วยนี่คือการปิดท้ายการแสดงนะครับในการสมโภชปั่นฝ้ายสายบุญจุลกฐินถิ่นล้านนาต้องกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะคณาจารย์ผู้ฝึกสอนมหาวิทยาลัยเนชั่นลำปางนะฮะ
ครับและขณะนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลแรกแล้วนะครับก็จะได้กราบนมัสการท่าน พระครูอุดมภาวนาจารย์หลวงปู่ทองสุขนะครับ ประธานสงฆ์ได้นำ พวกเรานะครับแขกผู้มีเกียรติและก็ท่านประธานฝ่ายฆราวาสนะครับท่านยงยุทธเกียรติศักดิ์โสพลนะครับท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่งได้เก็บฝ้ายณ บัดนี้นะครับขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ และขอกราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์ได้สวดชยันโตในระหว่างที่ท่านเก็บฝ้ายนะครับ และก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์ชายแดนนะครับท่านพระครูวิสุทธิศิลคุณท่านเจ้าคณะอำเภอ เมืองลำปางนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบุญญารามนะครับ ได้ร่วมเก็บฝ้ายนะครับเพื่อเป็นมงคลในการจะเริ่มพิธีปั่นฝ้ายสายบุญจุลกฐินถิ่นล้านนาปีที่สามของวัดสามัคคีบุญญาราม
ครับเริ่มต้นณบัดนี้แล้วนะฮะคุณชวลิตนะฮะบัดนี้มหาเถระภิกขุนะครับประธานฝ่ายสงฆ์หลวงพ่อพระครูอุดมภาวนาจารย์หรือดูว่าหลวงปู่ทองสุขนะครับ
ครับ
ท่านเดินทางมาจากจังหวัดพะเยา วัดอนาลโยนะฮะพร้อมด้วยท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ครับ ครับวัดอนาลโยทิพยพยารามนะครับสวยสดงดงามวัดนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นวัดป่าธรรมยุทธ์
ครับ ครับ ซึ่งตอนนี้ครับพระอาจารย์ชายแดนนะครับหรือว่าพระครูวิสุทธิศิลคุณ
กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์ชายันโตครับ
ในโอกาสในนี้ครับกับผมใครขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสนะครับซึ่งรับเกียรติจากท่านยงยุทธ เกียรติศักดิ์โสพลอธิบดีอัยการนะครับภาคหนึ่ง และก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับคุณนายสุพัชรินทร์นะฮะ จุนนวันนะครับ เจ้าของบริษัทนะครับคิสตันเพสเชียงใหม่ตลอดจนถึงสาธุชน พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททุกท่านนะฮะ ได้ช่วยกันนะครับ เก็บป้ายนะครับเพื่อ นำไปที่โรงทอนะครับพวกเราจะได้มีส่วนร่วมกันทุกทุกท่านทุกทุกคนเลยทีเดียวครับบัดนี้ มหาเถระภิกขุประธานฝ่ายสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่หลวงกตปุญโญ นำโดยหลวงพ่อพระครูอุดมภาวนาจารย์ หรือหลวงปู่ทองสุขนะครับพร้อมด้วยพระครูวิสุทธิศีลคุณ ครับซึ่งมีนะครับนามเทพอักษร เป็นผู้ถือพานนะครับ เพื่อที่จะได้นำฝ้ายเข้าสู่โรงทอและบัดนี้ก็ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส ประกอบไปด้วยนะฮะท่านยง